เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยทาง YATEEM TV ทุกท่านนะครับผมมูฮัมหมัดเตาฟิกวิรัสเสถียร ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่ ครับขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านพงบือเราะตำบลจอเบาะนะครับหมู่ที่สี่ อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับก็จะพาพี่น้องนะครับเข้ามา ชมโครงการในการ ก่อสร้างนะครับ ห้องน้ำให้กับครอบครัวกำพร้านะครับในวันนี้จะเป็นครอบครัวเจ๊มะนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่น้องเข้าไปชมด้วยกันครับก็วันนี้ ผมนะฮะลงพื้นที่มาพร้อมกับท่านมนตรีสมณวณิชนะครับรองประธานมูลนิธิสาธารณชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้านะครับคุณอายิปปิ่นทองนะครับกรรมการมูลนิธิแล้วก็ท่านอิหม่ามมูฮัมหมัดสันหมานะครับอิหม่ามมัสยิดอันฮุดานะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของมูลนิธิสาธารณชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าในเขตยี่งอแห่งนี้นะครับท่านก็ท่านอิหม่ามให้เกียรติที่จะพาเราดูพื้นที่นะครับเพื่อเข้าไปชมห้องน้ำที่สร้างเสร็จแล้วนะครับของครอบครัวเจมาครับ ตามมาเลยครับผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้านะครับบ้าน ครอบครัว ครอบครัวเจมะนะครับ แต่แคบนิดนึงนะฮะ บ้านนี้ มี เด็กกำพร้าสี่คนด้วยกันนะครับเป็นเด็กผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เชิญเชิญด้านในนะครับ ตรงนี้อยู่ในเขตหมู่บ้านพงบือเราะนะครับ หมู่ที่สี่ตำบลจอเบาะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญตามผมมาดูนะครับ
โอ้นี่สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับนี่ก็ นะด้านนี้เป็น
เชิญครับ
บ้านของครอบครัวกำพร้าเจ๊มะนะครับ
ก็ห้องก็ไปบ้าน
ซึ่งมี
ให้ให้เขา
หญิงม่ายครอบครัวนี้นะครับดูแล ลูกกำพร้าถึงสี่คนนะครับเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเหตุที่เราต้อง รีบหา ทุนเพื่อจะจัดการดำเนินการสร้างห้องน้ำนะครับให้กับครอบครัวเจ๊มะแห่งนี้เนื่องจากว่า ไม่มีห้องน้ำใช้แล้วก็เด็กๆนะครับเป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็เริ่มจะโตเป็นสาวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับเข้าไปชมนะครับห้องน้ำที่เราสร้างให้กับครอบครัวกำพร้า นะโดยมีเด็กผู้หญิงกำพร้าอยู่ด้วยกันสี่คนนะฮะโดยหญิงไม้นะครับเป็นคุณแม่ของเด็กนะครับคุณนิฮาริมอสนะครับจะพาเราเข้าไปชมนะครับ เชิญครับ
ตามไปครับตามไปครับตามไปครับ
แม่เชิญพาเข้าไปข้างในด้านในเลยครับนะเดี๋ยวติดตามนะครับ
ก่อนจะเป็นเป็นแค่ใช้ผ้าขึงอย่างเดียว
ใช่ครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยที่ผมมาเยี่ยมครั้งแรกนะครับเด็กๆเนี่ย เด็กๆเข้าไปเอ่อไม่มีห้องน้ำนะเด็กๆเวลาจะถ่ายเบาเนี่ยนะครับต้องขึงผ้าด้านหลังนะครับขึงผ้าแล้วก็ถ่ายถ่ายเบาข้างข้างในส่วนเวลาจะถ่ายหนักเนี่ยต้องเข้าป่ายางนะฮะซึ่งลำบากมากสำหรับเด็กผู้หญิงแล้วก็กลางค่ำกลางคืนไม่ปลอดภัยนะครับนี่เดี๋ยวคุณนิฮาริมอสจะพามาดูห้องน้ำนะครับ นี่นะเป็นห้องน้ำที่ พี่น้องนะครับผู้ใหญ่ใจดี จากกรุงเทพมหานครมอบงบประมาณในการสร้างให้กับครอบครัวเจเจ๊มะนะครับ นี่นะฮะเป็นห้องน้ำอย่างดีเลยนะครับเป็นปูด้วยกระเบื้อง นะครับทั้งสี่เอ่อทั้งพื้นแล้วก็ผนังสี่ด้านนะครับแล้วเป็นเอ่อ ผนังปูนอย่างดีหลังคามุงกระเบื้องนะครับ แล้วก็โถสุขภัณฑ์นะครับโถสุขภัณฑ์ก็อย่างดีเลยนะครับเนี่ย นี่นะฮะ อันนี้เด็กๆผู้หญิงนะครับ อย่างน้องๆผู้หญิงสี่ถึงสี่คนนะครับน้องกำพร้าสี่คนของครอบครัวเจ๊มะเนี่ยก็ มีความปลอดภัยและในการที่เราจะเดินทางในการที่น้องก็จะอาบน้ำนะครับจะถ่ายหนักถ่ายเบาก็ทำธุระที่ห้องนี้ได้เลยนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยลำบากมากนะฮะเมื่อก่อนยังไงฮะคุณแม่เล่าให้ฟังนิดนึงอะไร
อ่าชื่อเนี่ยฮาลิมอ
เนี่ยฮะดิมอ
นาเตเนงยอ
อ่านะครับ เป็นคุณแม่ของน้องๆกำพร้า นะเด็กผู้หญิงนะครอบครัวเจ๊มาทั้งสี่คนเลยก่อนหน้านี้เวลาน้องๆเขาเข้าห้องน้ำทำไงตอนยังไม่มีห้องน้ำ
ลำบากมาก
อืมยังไงเขาเขาเข้ายังไงแล้วเมื่อเมื่อก่อนผมจำได้ตอนมาเยี่ยมเนี่ยเขาเขากั้นผ้าข้างหลัง
ค่ะ
กั้นผ้าแล้วก็ปัสสาวะด้านหลัง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดจะถ่ายหนัก ถ้าถ่ายหนักก็ไปป่ายางใช่ไหมฮะสมัยก่อน
มัสยิดไปมัสยิด
ไปมัสยิดบ้างนะครับบางทีอืมครับลำบากนะฮะเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนเวลาปวดท้องขึ้นมาเนี่ยเด็กผู้หญิงทั้งสี่คนเลยนะฮะครับนี่นะเป็นห้องน้ำที่พี่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ยา
มอบทุนมาให้ทางผ่านทางมูลที่สร้างให้กับครอบครัวเจ๊มะนะครับครับเดี๋ยวเชิญไปพบกับเด็กๆข้างใน ฮัมดุลิลละครับผมเข้ามาอยู่ในบ้านของครอบครัวเจ๊มะนะครับ ที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับครอบครัวที่เรามาสร้างห้องน้ำใหม่ให้นะครับสร้างห้องน้ำให้นะครับนี่นะที่น้องจะเห็นนะพอเดินเข้ามาจากประตู บ้านปุ๊บเป็นห้องนอนเลยนะครับ จะเห็นว่ามีบริเวณที่ค่อนข้างแคบมากทีเดียวนะฮะแล้วคุณแม่กับกับลูกๆสี่คนนอนตรงนี้หมดเลยนะ นี่หมดเลยครับ เนี่ยฮะนอนตรงนี้หมดเลยนะน้องสี่คนนะครับทั้งน้องสี่คนแล้วก็ข้างในข้างในเป็นอะไรครับเดี๋ยวพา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 ลุงไปดูหน่อยลูก อ่าตรงนี้เป็นอะไรอ่าตรงนี้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้า
ใช่ห้องเก็บของ
โอ้ อืมอืม
Tak wah.
แล้วหลังนี้หลังนี้อยู่กันกี่คนห้าคน แล้วก็คือเอ่อมีฮาริมะแล้วก็ลูกสี่คน โหนี่เป็นที่เก็บเสื้อผ้าซึ่งแคบมากเลยนะ อืมแล้วก็ ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นครัวแล้วล่ะ ไหนตรงนี้เป็นอะไรคะหน่อยอธิบายให้ลุงฟังหน่อยอ๋ออันนี้เป็นพวกเก็บพวกถ้วยถ้วยแก้วจานนะ อันนี้เป็นครัวใช่ไหมอ่ะ ไหนเอ่อเอ่อคุณนี้ฮาริมะครับ เนี่ยฮะนี่มี มีเอ่อเนี่ยครัวนะฮะจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นน้ำบ่อ ซึ่งใช้ทำอะไรครับน้ำในนี้
กิน
นี่คือเป็นน้ำดื่มนะครับซึ่งทานตักขึ้นมาจากบ่อเนี่ยนะฮะ ครับ ต้องระวังเหมือนกันนะเด็กเล็กๆมันตกลงไปต้องระวังหาอะไรปิดได้ก็ดีครับ เนี่ยนะจะเห็นว่าอยู่กันห้าชีวิตนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ ค่อนข้างจะแออัดมากทีเดียวเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยยังยังไม่มีห้องน้ำ ผมจำได้บริเวณด้านนอกเนี่ย เขาจะมีเหมือนกับเอาหินมาเท ที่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 ปัจจุบันนี้เป็นห้องน้ำแล้วเนี่ย ด้านนอกเนี่ยเขาจะด้านหลังเนี่ยเขาจะเทหินนะฮะแล้วเด็กเด็กเวลาจะปัสสาวะเนี่ย จะไปด้านหลัง ไปด้านหลังตรงเนี้ยที่ปัจจุบันเป็นห้องน้ำแล้วเนี่ย นะฮะแล้วก็กั้นผ้า ช่วยกันกั้นผ้านะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นเอ่อใครใครเห็นนะนะเป็นส่วนตัวเนี่ยแล้วก็ปัสสาวะ ส่วนส่วนเอ่อถ้าจะอุจจาระหรือจะถ่ายหนักเนี่ยจะไปป่ายางบ้างไปมัสยิดบ้างนะครับตอนนี้ก็คืออัลฮัมดุลิลละห์ก็เด็กได้รับความสะดวกขึ้นเยอะมากนะครับ แต่ฝากเรื่องเรื่องความสะอาดนะครับ เรื่องความสะอาดครับ แล้วก็คือน้ำน้ำดื่มเนี่ยยังปัจจุบันทุกคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยน้ำดื่มใช้น้ำบ่อนี้ ก็คือตักขึ้น
น้องน้อง
ใช้ที่นี่หมดแถวนี้ใช้ที่นี่หมดใช่ไหมครับ
กิน
ก็คือเราเราตักขึ้นมาเนี่ยเราเรามีการพักเอาไว้ไหมหรือว่าดื่มได้เลยหรือยังไง ก็คือตักขึ้นมาแล้วก็ดื่มเลยใช่ไหมหรือยังไงหรือว่าเราใส่
ใส่ใส่ก่อน
อ๋ออ๋ออันนี้กรองนิดนึงอ๋อมีที่กรองนี่นะครับนี่นี่เป็นเป็นถังเก็บน้ำดื่มนะฮะซึ่งตักขึ้นมาจากจาก เหมือนบ่อบาดาลนะฮะ บ่อบาดาลที่อยู่ภายในบ้านเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับมีมีมีกรองนิดนึงนะครับใช้ตัวนี้กรองหน่อย นะฮะตักขึ้นมาแล้วก็กรองด้วยเนี่ยนะฮะใส่ถังก็เก็บเอาไว้ดื่มนะครับ อืม ก็น้องก็อยู่กันค่อนข้าง ค่อนข้างจะแออัดคับแคบพอสมควรทีเดียวนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไง ผมดูคิวก่อนนะผมคิวแน่นเลย
เนี่ยฮะ ดูเดี๋ยวเห็นแล้วเนี่ยอยู่กันเนี่ยฮะนี่นี่ห้อง ห้อง ห้องเก็บเสื้อผ้าเนี่ย ยืนกันแทบจะไม่เต็มเลยนะฮะเนี่ย ท่านี้ด้านนอนเนี่ยนอนตรงนี้หมดเลย อืม ครับ
อ๋อจะซื้อที่ดิน
นั่งคุย
ครับ เดี๋ยวสอบถามท่านอิหม่ามมูฮัมหมัดสันหมานสักนิดนึงครับ บ้านนี้นี่เอ่อ เอ่อห้องน้ำที่นี่เนี่ยสร้างเสร็จนานหรือยังครับ
เอ่อประมาณสองอาทิตย์กว่าๆครับ
สองอาทิตย์แล้ว
ครับผมเอ่อก็ หลังจากที่ทางมูลนิธิได้โอนเงินมานะครับ
ครับ
สองหมื่นบาทแล้วก็ เอ่อไปช้าที่หานายช่างเนื่องจากว่านายช่างนี่งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็แต่สุดท้ายก็ได้อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับ
มากันเลยทั้งหมดแหละ
ก็บอกนายช่างว่าให้สร้างให้ดีนะครับ
มานั่งนี่ครับ
ครับ
หมายถึงเอามาตรฐานอย่างดีเลยนะครับมันเด็กได้ใช้อย่างสะดวกแล้วก็
เออ โอ้โห โตกันหมดละ
อืม
เอาพื้นที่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 ใช้มาให้เต็มที่นะครับแล้วก็ปูกระเบื้องอย่างดีให้ครับแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
เอ่อเราพยายามให้ลูกๆนะครับเขาได้ใช้ห้องน้ำอย่างเต็มที่แล้วก็อย่างมีความสุข เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถือว่ามีความสำคัญกับชีวิตเขามากเพราะว่าเขาเริ่มโตกันแล้ว
ครับ
เริ่มโตแล้วก็ต้องใช้ห้องน้ำต้องอาบน้ำต้องอะไรนะครับต้องเป็นความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
อืม อืมฮึ
ก็ขอบคุณทางมูลนิธิมากที่เอื้ออาทรให้กับครอบครัวของเด็กกำพร้านะครับ
ครับ
<coughs> ได้ได้ มีห้องน้ำใช้ ก่อนหน้านี้ก็ลำบากนะครับลำบากมากแหละนะครับต้องต้องหลบๆซ่อนๆนะครับ
อือฮึ อืม
ต้องใช้เวลากลางคืนใช้ความมืดปิดบังนะครับในการที่จะต้องอาบน้ำประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับครับ
และก็บ้านก็อยู่ติดชิดกันก็คือบางทีแออัดหน่อยนะครับ
ครับ
พอห้องน้ำมีมันสะดวกครับสะดวกนะครับจะอาบน้ำจะซักเสื้อผ้าจะถ่ายนะครับถ่ายทุกทุกอย่างก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ดี
ครับ ครับ ครับ
เห็นถึงถึง ความพึงพอใจจากจากลูกๆทุกคนนะครับเขาก็ได้ เห็นแล้วแล้วก็เราก็ได้เห็นถึงสิ่งที่เป็นความเมตตาจากหน่วยงานจากจากมูลนิธินะครับที่ให้ ซึ่งถือว่าเป็นการให้ในสิ่งที่เขาต้องการอย่างมากทีเดียวนะครับก็ทำได้ครับขอบคุณมากครับเกียรติสุขมลครับ
ครับ ครับครับยาสกัลลอคูคอยดอนนะครับท่านอิหม่ามมูฮัมหมัดสันหมานนะครับท่านเป็นผู้นอกจากเป็นเครือข่ายแล้วนะครับเป็นผู้ประสานงานในการจัดสร้างห้องน้ำให้กับครอบครัวเจ๊มาในครั้งนี้นะครับจะสอบถามนะครับหญิงไม้นะครับคุณนิฮาริมอสักนิดหนึ่งถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ห้องน้ำใหม่เป็นไงฮะ
เอาอย่างเอาอย่างดีใจ
ดีใจมากเลย
ต้องการห้องน้ำ
เขา
สะดวกขึ้น ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าเด็กๆเป็นไงฮะเด็กๆบอกบอก
ดีใจด้วย
เดี๋ยวถามเด็กๆด้วยนะ
อ่าครับครับ
อืม
นะเดี๋ยวพูดกันในแก่จ้า
อ่าคนไหนคนโตอ่ะคนไหนอ่าหนูก็ได้ลูก
Boleh tak apa
Oh ya.
อ่ะ
eh cana you tak apa.
อ่าคนนี้นี่นี่แก่จ้านะอยู่ก็ได้ไป
อ่านี่ก็ได้นี่ก็ได้แนะนำแนะนำตัวก่อนลูกแนะนำตัวก่อนแล้ว ก็
Oh ya nama lu.
แนะนำตัวแล้วก็ให้สลามไปแนะนำตัวแล้วพูดถึงความรู้สึกหลังจากได้ห้องน้ำใหม่นะถือก็ได้
ใกล้ๆ
อ่ะถือเลยเออ
อัสสลามุอะ
อัสสลามุอะลัยกุม
ชื่ออะไรคะ
Namo, namo.
Oh ya, oh ya nama.
นะโม เอาใกล้ๆตัวกัน
อ่าเด็กหญิงอะไร
Namo.
ชื่อมรุดียะห์ เจ๊ะมะค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
อืม
วันนี้ หนูขอขอบคุณ พวกท่านค่ะ ที่มาในวันนี้ค่ะ หนู ขอขอให้
ที่เราได้ห้องน้ำเนี่ยดีใจขนาดไหน
รู้สึกยังไง
ดีใจ
รู้สึก
รู้สึกยังไง
มากค่ะ
ยังไง
หลังจากได้ห้องน้ำใหม่
อืม
ดีใจไหม
ดีใจไหมครับที่มีห้องน้ำใหม่
ดีใจมากค่ะ
อืมเดี๋ยวจะแกแจ้งอายุก็ได้นะเดี๋ยวให้
ตอนนี้ไม่
Oh ya, nah ya apa?
นะ จะได้
Ya, dia bagi yang me wasal sana suka hati ke.
พูดเลยครับพูดเลย
Oh ya, oh ya, oh ya.
อ่ะให้น้องช่วยมั่งหนูช่วยช่วยก็ได้ลูก
อ่าน้องอ่าน้องอ่า ความรู้สึกก็โอเค นู่นละพี่เขาล่ะใช่ไหมเนี่ย
อ่ะพี่คนโตก็ได้ลูก
อ๋อนี่พี่
อ๋อนี่คนโตแล้วใช่ไหมอ๋อ
อ่าครับนี่ความรู้สึกตื้นตันแล้ว นะครับในการที่ที่ ได้
Baru tu baik sakit ya.
เด็ก
Hmm, <laughs> duduk nalai
อ่าพอดีพอดีไม่สบายด้วยครับ
ๆอ่ามามาโอเคครับ
อ๋อ ครับ ก็อัลฮัมดุลิลละครับ เด็กๆก็ดีใจมากๆนะฮะดีใจมากๆนะ เนี่ยตื้นตันใจนะครับที่อันหนึ่งคือพวกเรามาเยี่ยมด้วยนะครับเนี่ยผมมาเยี่ยมนี่น่าจะเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองครั้งแรกที่มาเนี่ยภาพเด็กๆอ่าสามอ่ะครั้งแรกที่มาเนี่ยภาพเราเห็นสภาพการที่เด็กๆเข้าห้องน้ำเนี่ยเรานึกถึง
สามแล้ว
ลูกหลานผู้หญิง
อืม
ของเราที่บ้านนะฮะว่าถ้าอยู่ในสภาพอย่างนี้เนี่ยเราเราจะรู้สึกยังไงนะฮะกลับไปเนี่ยคือก็ผมก็พยายาม ไปคุยกับผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางบ้านนะครับ เอ่อเพื่อจะรวบรวมเงินบริจาคมาเพื่อ ในการสร้างห้องน้ำให้กับครอบครัวกำพร้าเจ๊ะมะในครั้งนี้ดูนะครับเด็กผู้หญิงเนี่ย เรียงกันมาเลยนะครับเนี่ยยังเล็กๆกันอยู่เลยเนี่ยพอเราเห็นเราก็เป็นห่วงนะฮะแล้วเด็กจะเริ่มโตจะเริ่มเป็นสาวความเป็นส่วนตัวในการ
อืม
ในการเข้าห้องน้ำนะครับในการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยมันต้องมีแล้วนะครับซึ่ง เท่าที่ผมลงพื้นที่ร่วมกับท่านรองประธานมูลนิธินะครับท่านอิหม่ามมุฮัมมัดสันหมานแล้วก็คุณอายุปิ่นทองและอีกหลายๆท่านเนี่ยนะฮะปัญหาของ พี่น้องนะครับพี่น้องโดยเฉพาะครอบครัวกำพร้าในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยที่พบมากจริงๆก็คือเรื่องขาดแคลนห้องน้ำ นะครับแล้วก็เนี่ยฮะหลายบ้านมีเด็กผู้หญิง ที่เป็นเด็กกำพร้าเยอะขาดห้องน้ำเยอะมากเพราะฉะนั้นทาง ทางท่านทางกรรมการมูลนิธินะครับและทางมูลนิธิเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะฮะเราก็ มีโครงการในการ จัดตั้งกองทุนนะครับเพื่อจะ สร้างห้องน้ำให้ครอบครัวกำพร้าขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับที่ได้ดู เทปวิดีโอนี้นะครับในเรื่องของการสร้างห้องน้ำให้กับครอบครัวเจ๊ะมะนี่เป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นการจุดประกายนะครับในการที่จะมีห้องน้ำให้กับ ครอบครัวน้องๆกำพร้าครอบครัวอื่นๆต่อไปนะครับพี่น้องที่ ได้ชมรายการนี้แล้วนะครับต้องการที่จะบริจาคเพื่อสร้างห้องน้ำนะครับให้กับน้องๆกำพร้าเนี่ยก็สามารถบริจาคผ่านมาได้ที่ เลขที่บัญชีนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านนะครับซึ่งเงินบริจาคของท่านเนี่ยจะนำไปสู่กองทุนในการ สร้างห้องน้ำให้กับครอบครัวกำพร้าต่อไปซึ่งจะเป็นการสร้างสุขภาวะที่ดีนะครับให้กับเด็กๆนะครับในเรื่องของเอ่อเรื่องของสุขาภิบาลเรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ยถ้าห้องน้ำไม่มีเนี่ยนะฮะขาดแคลนห้องน้ำเนี่ย เรื่องของสุขภาพของเด็กๆและครอบครัวกำพร้าเนี่ยก็น่าจะเป็นห่วงนะครับนั้น ต่อไปเนี่ยผมจะให้ท่านรองประธานมูลนิธิสาธารณชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าคุณมนตรีสมนวนิชนะครับได้พูดถึงโครงการนะครับ ในการรับบริจาคเพื่อเป็นจัดตั้งเป็นกองทุนสร้างห้องน้ำให้กับครอบครัวกำพร้าสักนิดหนึ่งครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Assalamualaikum warahmatullahi.
ครับก็ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดสันมานะครับท่านเครือข่าย มีคุณอายุบแล้วก็เตอฟีกและแม้แต่คุณยีนะครับได้เราได้ลงพื้นที่กันผมจำได้ว่าตอนมาครั้งแรกเนี่ยสภาพบ้านเนี่ยก่อนสร้างห้องน้ำเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้ นะครับเพราะว่าเด็กใช้ ในการเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องมีเอาเด็กถึง สามสี่ คนไปขึงผ้า เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นแล้วสภาพพื้นที่เนี่ย มันค่อนข้างจะไม่สะอาด นะครับเพราะว่า มันทำให้ความรู้สึกตอนนั้นนะเรา เห็นแล้วหดหู่ นะครับผมมีลูกสาวทั้งสี่คนเนี่ยผมรู้เลยว่า สภาพความความการใช้ห้องน้ำเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่เหมือนผู้ชาย นะครับก็เลยคิดนะฮะคุยกัน ว่าโครงการหนึ่งที่เราจะต้องทำให้เขาแล้วคือห้องน้ำนะครับ พอดีได้คุณตอฟิกเนี่ยนะฮะไป ไปวิ่งเรื่องนี้ได้ให้ผู้ใหญ่ใจดีประสานมานะครับมามอบมอบเงินให้ในการทำห้องน้ำครั้งแรก นะครับ ก็เลยอยากเชิญชวนพี่น้องมันไม่ได้มีห้องน้ำ ที่เดียวที่ไม่มีนะครับอย่างเมื่อวันซืนเนี่ยถ้าเราไปเยี่ยมมานะฮะ ไม่มีทั้งห้องน้ำและไม่มีไฟฟ้าใช้ในบ้านด้วย นะครับมันนั้นหนักยิ่งกว่านี้นะครับ แล้วบ้านขึ้นไปเนี่ยต้องระมัดระวังนะฮะคำว่าระมัดระวังในศาสนาเนี่ยคือต้องเดินระมัดระวังที่นั่นเดินเพราะว่าไม้ผุก็หมดแล้วนะครับบ้านมีสังกะสีเก่าๆอันนั้นซึ่งเราพบมาไม่ใช่ที่เดียวที่ขาดหลายๆที่ที่ขาดห้องน้ำเราก็เลยอยากจะทำเรื่อง อันหนึ่งก็คือนอกเหนือจากทุนการศึกษาแล้วนะฮะสร้างบ้านเด็กกำพร้าห้องน้ำด้วยห้องน้ำจะทุนไม่เยอะนะที่นี่ประมาณ สองหมื่น บาท นะครับพี่น้องช่วยกันบริจาคให้ให้เด็กเหล่านี้อย่างน้อยๆเขาได้ถูกสุขอนามัยในการเข้าห้องน้ำ นะครับอยากให้พี่น้องช่วยกันหรือใครจะช่วยทั้งหลังเลยก็ได้ สองหมื่น นะครับหรือพี่น้องจะช่วยกันบริจาคคนละร้อยสองร้อยห้าสิบบาทเรายินดีนะครับที่เบอร์อยู่ข้างล่างนะฮะมันจะมีหมายเลขของบัญชีของมูลที่แล้วก็โทรศัพท์เข้ามาด้วยนะครับขอฝากพี่น้องนะครับเราช่วยกันเราเป็นคน เดินมาดู พี่น้องให้ แล้วก็พี่น้องที่ไม่ไม่ได้มาพร้อมกับเราเนี่ย ช่วยเหลือในเรื่องของบริจาคนะฮะจะได้ประคู่กันไปในความสำเร็จนะฮะผมเห็นหน้าตาของครอบครัว ผิดกันเลย นะฮะเหมือนกับครอบครัวที่ได้บ้านนะ ดูสดชื่นดูดีใจนะฮะคือเขาเขาไม่ต้องการเงินอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าต้องการสิ่งที่มีเหมือนกับที่เรามีห้องน้ำแล้วก็ทุนการศึกษาแค่นั้นแหละครับขอฝากพี่น้องไม่นะฮะ
ครับครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับท่านรองประธานมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าคุณมนตรีสมณวณิชนะครับก็ช่วงนี้สุดท้ายนะครับอยากจะให้คุณนิฮาริมอนะครับ คุณแม่ของน้องๆกำพร้าผู้หญิง สี่คนนะครับได้ได้กล่าวอะไรกับ ผู้ที่บริจาคมาให้ในเป็นงบประมาณมาให้สร้างห้องน้ำใหม่ให้กับครอบครัวเจ๊มะนะครับและผู้ชมทางบ้านนะฮะกระจายนาอยู่ก็ได้ครับ
Terima kasih deh, terima kasih banyak-banyak deh. Aduh.
ขอเราตอบแทน
ดูออดูออ
เดี๋ยว
Oh, dah.
เอาแทนมาละไป
Oh, ya. Minta lagi selamat lah kau dah.
ท่านหม่ำแปลสักนิดหนึ่ง
<laughs>
ครับก็เขาก็บอกว่า ขอบคุณนะครับท่านทุกท่านนะครับ จะเป็น ผู้ที่บริจาคมานะครับและก็มูลนิธิเองนะครับและก็ให้อัลลอฮ์ทรงให้ทุกคนนั้นมีความปลอดภัยครับ และก็อยู่ดีมีสุขครับทุกคนครับประมาณนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าเขา เขาอาจจะคุยไม่เก่งนะครับแต่เราได้เห็นถึงความรู้สึกนะครับจริงๆเพราะพบก็รู้อยู่ไปมาไปมานะครับไปเคยมาดู ได้เห็นถึงถึงสิ่งที่เขาต้องการมานานนะครับต้องการมานานมากแหละนะครับและก็วันนี้ก็ทำดีละ ผมก็ในนามตัวแทนนะครับก็ก็ฝากขอบคุณทางมูลนิธิเป็นอันดับแรกและก็พี่น้องที่มีส่วนร่วมในการสร้างความดีงาม นะครับในเรื่องของห้องน้ำและก็ทุกเรื่องทุกเรื่องนะครับ และก็ หวังว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันจะเป็น เสบียงแห่งความดีงามในโลกหน้าต่อไปและก็ให้ท่านจงได้มี สุขภาพที่ดีนะครับและก็ เป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับและก็หวังว่า ได้มีโอกาสทำความดีร่วมกันต่อไปต่อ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 ไปนะครับประมาณนี้ครับยะซากุมุลลอฮ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับท่านอิหม่ามมุฮัมมัดซัลมานนะครับท่านอิหม่ามประจำมัสยิดอันฮุดานะครับแล้วก็เป็นเครือข่ายนะครับของมูลนิธิสถาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าในเขตอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเอ่อ เรื่องของกองทุนนะครับในพากองทุนในเรื่องของการจัดสร้างห้องน้ำนะครับวันนี้เป็นบ้านแรกนะครับที่เราเริ่มดำเนินการก็คือครอบครัวเจ๊มะ ในเขตอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับและพี่น้องนะครับที่ต้องการจะสนับสนุนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการจัดสร้างนะครับสนับสนุนเงินใช้จัดสร้างห้องน้ำสำหรับครอบครัวกำพร้าต่อต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งมีครอบครัวกำพร้าที่มีความต้องการห้องน้ำเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนนะครับคนเล็กคนน้อยนะครับหรือถ้าท่านต้องการจะ เป็นเจ้าภาพนะครับทั้งหมดเอ่อทั้งหมดเลยก็ยินดีนะครับ สามารถบริจาคมาได้นะครับ ตามเลขที่บัญชีหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ เป็นบัญชีในเรื่องของโครงการสร้างห้องน้ำให้กับน้องกำพร้านะครับครับก็บริจาคเข้ามากันเยอะๆนะครับ เพื่อให้น้องๆได้มีความสุข นะครับมีความสุขกันเหมือนอย่างเช่น ครอบครัวเจ๊มะได้รับวันนี้นะครับสำหรับรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับในเอ่อภาคพิเศษนะครับในเรื่องของการเอ่อจัดสร้างห้องน้ำให้กับครอบครัวกำพร้าในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอจากลาพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันถูกรักเหมือนท่านนบี คือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่ โอ้อัลลอฮ์พระองค์ทรงกำหนดไว้ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย